สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ เจอกันกับครูส้มอีกแล้วนะคะ รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูก็จะทบทวนเนื้อหานะคะของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ ชาดกนะคะ ชาดกเรื่องวรุณชาดกนะคะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนะคะ นิสัยและพฤติกรรมของชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเนี่ย ถ้านักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่า ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านคนนี้ความเกียจคร้านเนี่ยไม่รู้จักในการจัดลำดับ การทำงานนะคะ อันไหนทำก่อน อันไหนควรจะทำทีหลังเนี่ยก็จะทำให้เสียโอกาสนะคะ เสียงานที่ทำนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดผลเสียตามมานะคะ ผลเสียต่อตนเอง ผลเสียต่อผู้อื่นที่อยู่รอบข้างนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีนิทานชาดกอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือวานรินทชาดกพญาวานรเจ้าปัญญา พญาวานรคนนี้พญาวานรเนี่ยเป็นลิงนะคะ พญาวานรนะคะ จะมีนิสัยหรือว่าพฤติกรรมเหมือนกับชายหนุ่มผู้เกียจคร้านไหมนะคะ นักเรียนก็ต้องชมคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ถึงจะเข้าใจว่าพฤติกรรมนิสัยของ พญาวานรนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มีนิสัยที่ เกียจคร้านด้วยไหม หรือว่ามีนิสัยที่เฉลียวฉลาด มีปัญญา ในการทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
วานรินทชาดกหรือพญาวานรเจ้าปัญญา ชาดกก็คือเรื่องราวหรือประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะตรัสรู้นะครับ ต้นเหตุที่พระพุทธเจ้ายก ชาดกเรื่องนี้มาเล่านะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้านะครับ ได้ยินพระภิกษุสงฆ์เนี่ยครับคุยกันเรื่องที่พระเทวทัตพยายามฆ่าพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่สำเร็จสักที พระเจ้าเลยยกเอานิทานหรือชาดกเรื่องนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับว่าในอดีตชาติก็เคยมีคนพยายามฆ่าพระพุทธเจ้าเช่นกัน วานรินทชาดกหรือพญาวานรเจ้าปัญญานะครับ เป็นเรื่องราวสมัยที่ พระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เสวยพระชาติเป็นหรือเกิดเป็นนะครับพญาวานรหรือพญาลิง พญาลิงก็คือลิงที่ตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงมากเลยนะครับ และนิทานชาดกเรื่องนี้นะครับ มุ่งสอนให้ผู้ที่ฟังนะครับ เป็นผู้ที่รู้จักใช้ปัญญาแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดนะครับ และก็ต้องมีคุณธรรมด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป ฟังนะครับ นิทานชาดกเรื่องนี้กันนะครับ
และสำหรับวันนี้อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวชาดกของวานรินทชาดกกันครับ วันนี้คุณตาของพลอยจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร วันนี้เด็กๆนัดกันมาทำการบ้านที่บ้านของพลอยกันครับ มีพลอย เต้ย และก็เพลิน อ้าว นี่ผลไม้ลูก มากินกันก่อนนะ แล้วค่อยไปทำต่อ
ค่ะคุณตา ปะเราไปกินผลไม้กันก่อนนะเพลิน เต้ย
อร่อยไหมลูก อร่อยครับคุณตา คุณตาเล่านิทานให้ผมฟังหน่อยสิครับ เห็นพลอยเคยบอกว่า คุณตา ชอบเล่านิทานสนุกสนุกให้ฟังบ่อยๆไงครับ ได้สิลูก อืม เดี๋ยววันนี้ตาจะเล่าเรื่องที่เป็นชาดกให้ฟังละกันนะ ชาดกอะไรเหรอครับ ชาดกก็คือ เรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ชาดกที่ตาจะเล่าให้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในตอนที่ยังคงเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ตอนนั้นพระองค์ได้เกิดเป็นพญาลิง ชื่อว่า วานรินทร์ มีความเฉลียวฉลาดและมีร่างกายที่แข็งแรงมาก อาศัยอยู่เพียงตัวเดียวในป่า ภายในป่าแห่งนั้น มีแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่ง มีเกาะกลางเกาะใหญ่เกาะหนึ่ง เต็มไปด้วยผลไม้ อุดมสมบูรณ์มาก พญาลิงก็จะไปหากินที่เกาะแห่งนี้บ่อยๆ โดยจะกระโดดเหยียบก้อนหิน ข้ามไปที่เกาะนั้นเสมอ
พญาลิงเก่งจังเลยนะคะ กระโดดข้ามแม่น้ำได้ด้วย แล้วยังไงต่อคะคุณตา
แต่ว่าในเกาะนี้มีจระเข้ตัวผู้กับจระเข้ตัวเมียอาศัยอยู่ด้วย อยู่มาวันหนึ่ง นางจระเข้ได้เห็นพญาลิง ก็อยากที่จะกินหัวใจของพญาลิง จึงได้บอกจระเข้ตัวผู้ ให้ช่วยนำหัวใจพญาลิงมาให้กินหน่อย จระเข้ตัวผู้เลยคิดกลอุบาย โดยที่ไปนอนที่โขดหินกลางแม่น้ำที่พญาลิงใช้กระโดด เพื่อข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่ง พอตกเย็นพญาลิงกลับมาเพื่อที่จะข้ามไปที่ของตน เมื่อมาถึงริมน้ำก็ได้สังเกตเห็นว่าก้อนหินมีรูปร่างแปลกไป จึงได้ออกอุบายโดยพูดว่า ก้อนหินวันนี้ดูใหญ่โตจัง แล้วทำไมไม่ทักทายเราบ้างเลยนะ
แล้วจระเข้นั้นตอบไหมครับ
เจ้าจระเข้ก็คิดว่าก้อนหินคงจะคุยกับพญาลิงอยู่เป็นประจำจึงได้ตอบกลับไปว่า เจ้าลิงเพื่อนรัก มีอะไรหรือ
พญาลิงทำยังไงต่อคะคุณตา
พญาลิงจึงได้รู้ว่านั่นไม่ใช่ก้อนหิน ก็เลยได้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะมีอันตรายอย่างแน่นอน จึงได้รวบรวมความกล้าหาญร้องตอบไปว่า เจ้าเป็นใคร เจ้าต้องการอะไร เจ้าจระเข้เห็นว่าเจ้าลิงรู้ตัวแล้วว่าตนไม่ใช่ก้อนหิน จึงได้บอกความต้องการไปว่า ข้าต้องการหัวใจของเจ้า เจ้าจงมาให้เรากินซะดีๆ พญาลิงจึงได้วางอุบายโดยบอกกับจระเข้ไปว่า ข้าขอให้เจ้าอ้าปากรอไว้ เราจะกระโดดไปเข้าปากเจ้าเอง เจ้าจระเข้ก็หลงเชื่อ จึงได้อ้าปากรอ โดยที่เมื่อจระเข้อ้าปากก็จะทำให้ตามองไม่เห็น พญาลิงจึงได้รีบกระโดดเหยียบหัวจระเข้ข้ามกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้พญาลิงรอดชีวิต ดีจังเลยครับ ที่พญาลิงหนีไปได้ แล้วเจ้าจระเข้ทำอย่างไรต่อครับคุณตา เจ้าจระเข้ก็โกรธอย่างมาก แต่ก็คิดได้ว่าวานรตัวนี้มีความเฉลียวฉลาดและมีสติปัญญา เมื่อคิดว่าไม่สามารถจับพญาลิงได้แล้ว จึงได้ว่ายน้ำกลับไป ส่วนพญาวานรนั้นก็ไม่มาหากินที่เกาะแห่งนั้นอีกเลยจ้า
ถ้าหนูเป็นพญาลิงตัวนั้น หนูก็ไม่กลับไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพญาลิงเก่งจังเลยนะคะ สามารถหาทางเอาตัวรอดได้
นั่นก็เพราะว่าพญาลิงตัวนี้มีความช่างสังเกตและรู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ทำให้สามารถเอาตัวรอดออกมาได้ วานรินทชาดกเรื่องนี้ก็ได้สอนให้เรารู้ว่าเราต้องรู้จักที่จะสังเกตสิ่งต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นนะครับ และที่สำคัญเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เราก็ควรที่จะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา อย่างพญาวานรินเองเมื่อสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติ ก็ได้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา จึงทำให้สามารถรอดชีวิตจากจระเข้ที่จะมาเอาชีวิต
ตัวละครสำคัญที่เราพบในนิทานชาดกเรื่องนี้นะครับ ตัวละครแรกก็คือพญาลิงหรือพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่พยายามบำเพ็ญเพียรบารมีเพื่อที่จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยจะมีข้อกำหนดว่าจะไม่เกิดเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กกว่านกกระจาบ หรือจะไม่เกิดเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าช้างนะครับ จนในที่สุดพระโพธิสัตว์ก็ได้ตรัสรู้นะครับ และกลายเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ ต่อมาพญาจระเข้นะครับ ต่อมาในอนาคตพญาจระเข้ก็ได้เกิดเป็นพระเทวทัตนะครับ ซึ่งคอยตามอาฆาตพระเจ้าอยู่ตลอดเลยนะครับ จนในอนาคตที่เกิดเป็นพระเทวทัตแล้วนะครับ <coughs> ท่านก็เอ่อทำให้พระเจ้าบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ทำให้กลุ่มของพระสงฆ์เนี่ยแตกกันนะครับ ในบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับ ท่านก็ถูกธรณีสูบลงไปที่นรกเลยนะครับ ต่อมานางจระเข้นะครับ ในอนาคตนั้นนะครับ ก็ได้เกิดเป็นนางจินจมานาวิกานะครับ พอเกิดเป็นนางจินจมานาวิกาแล้วนะครับ ท่านก็ได้ไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้านะครับ ว่าพระพุทธเจ้าทำท่านท้องนะครับ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ท่านสร้างเรื่องขึ้นมาเองนะครับ สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของท่านก็คือ โดนธรณีสูบไปที่นรกเช่นเดียวกันนะครับ ข้อคิดที่ได้จากวานรินทชาดกนะครับ เรื่องนี้นะครับ เขาต้องการสอนให้เราทราบว่า ให้เรานั้นนะครับ รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆ และใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างมีคุณธรรมนะครับ เพราะถ้าเจ้าลิงไม่สังเกตให้ดีนะครับ ป่านนี้ก็จะกระโดดลงไปแล้วก็โดนกินไปแล้วนะครับ แต่เพราะท่านสังเกตนะครับ ว่าทำไมหินมันแปลกนะครับ ก็เลยใช้สติปัญญานะครับ พูดคุยโต้ตอบนะครับ ออกอุบายกับหินนะครับ จนจระเข้ก็พลาดท่าเสียทีนะครับ หลงกลอุบายของเจ้าลิงนะครับ และมีคุณธรรมนี้ คุณธรรมนั้นหมายถึงคุณธรรมสี่ประการนะครับ ได้แก่ สัจจะคือการพูดจริงทำจริงนะครับ เหมือนที่พญาวานรบอกว่าจะกระโดดไปนะครับ หาจระเข้ท่านก็กระโดดไปจริงๆนะครับ สอง มีธรรมะก็คือการมีปัญญาคิดไต่ตองนะครับ เมื่อเจอปัญหาให้เราใช้ปัญญานะครับ คิดไต่ตองหาวิธีแก้นะครับ สาม ทิฏฐินะครับ คือความเพียรพยายามนะครับ อย่างในเรื่องนะครับ พญานอนนะครับ พยายามหาทางรอดจากจระเข้นะครับ ไม่ยอมถอดใจนะซะก่อนนะครับ สี่ จาคะนะครับ ก็คือการเสียสละ อย่างในเรื่องนะครับ พญาวานรนะครับ ยอมเสียสละชีวิตตัวเองให้เลยนะครับ แต่ว่าจระเข้ทำร้ายหรือทำอะไรไม่ได้เฉยๆนะครับ ทำให้รอดมาได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านบอกว่าผู้ที่มีคุณธรรมสี่ประการนี้นะครับ ย่อมเป็นผู้ที่รอดพ้นศัตรูไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นิทานนะครับ ชาดกเรื่องวานรินทชาดกนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอนะคะ วานรินทชาดกพญาวานรเจ้าปัญญา นักเรียนคงจะชมคลิปวิดีโอได้จบแล้วนะคะ ทีนี้อ่าเดี๋ยวครูก็จะสรุปให้นิดนึงนะคะ วานรินทชาดกหรือพญาวานรเจ้าปัญญาเนี่ย เป็นพญาลิงนะคะพญาวานรหรือว่าพญาลิงนะคะ อาศัยอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับ การแก้ปัญหานะคะ ปัญหา โดยใช้อะไรก็โดยการใช้ปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรอง เหตุผลนะคะ แก้ปัญหา มีสติที่มั่นคงนะคะ สามารถแก้ปัญหาให้กับตนเอง แล้วก็คนรอบข้างได้นะคะ ทีนี้เอาละค่ะ หลังจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ นักเรียนครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำ นะคะ เป็นแบบฝึกหัดหนึ่งชิ้นนะคะ เช่นเคยนะคะ อ่าพอนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ นักเรียนก็ส่งเข้าไปใน อัลบั้มเหมือนเดิมนะคะอ่าสัปดาห์หน้าเราก็ยังคงเจอกันใน เรื่องนี้นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ ใครที่ครูจะเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาเพื่อที่จะนำไปเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตนะคะ จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคาบต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพ กันทุกคนนะคะ เป็นห่วงนะคะ หลายๆคนเลยหลายๆบ้านนะคะ อาจจะ เรายังมาเรียนร่วมด้วยกันยังไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เรายังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนักเรียนก็ต้องดูแลระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะ ผู้ปกครองด้วยเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ